โอ้ นี่หน้าบ้านอันนาจังนี่นา ฉันไม่ได้ผ่านหน้าบ้านอันนาจังมานานแล้ว เข้าไปดีกว่า ยาฮู มาต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชม คือกูสร้างฉากแป๊บนึงแหละไอ้สัสไม่นานมั้ง แม่งเหี้ย แม่งสั่งงานกูแบบเหี้ยชิบหายเลย มึงไม่ต้องรู้หรอกเป็นใครเว้ยแต่แบบ งานแม่งค่อนข้างส้นตีนมากนะฮะไอ้เหี้ยเลยแบบกูหาคลิปกูยังไม่มีอารมณ์มาอัดเลย เวลากูแทบไม่มีที่จริงกูควรทำคลิปที่แม่งมีสาระกว่านี้ด้วยแต่แบบ กูเอาละครกูน่ะทำก็ได้วะแบบ ไอ้ห่ากูไม่มีเวลาไอ้เหี้ยแม่งงานก็หงุดหงิดกูขนาดตอนอัดตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์แบบอยากอ่านเลยแต่แบบ อัดก็ได้วะไอ้เหี้ยแม่ง กูไม่รู้เหมือนกันเป็นวิธีหนึ่งในการระบายอารมณ์กูมั้งไอ้สัตว์กูทำฉากหนังสั้นเสร็จแล้วนะฮะเรามาสู่ฉากหนังสั้นต่อดีกว่านะ อันนี้คือ วงเล็บเสียงในใจนะฮะ โอ้พระสงฆ์นี่คือยานามิอันนาซัง เธอเป็นเพื่อนของฉันมาตั้งนานแล้วฉันไม่ได้เจอเธอมาตั้งแต่สมัยก่อนตั้งนานแล้วนานทีเราจะได้เจอกันที่โรงเรียนแต่พอดีวันนี้ฉันมีธุระเลยฉันผ่านบ้านเธอพอดี เลยฉันถือวิสาสะเข้ามาในบ้านเธอโดยที่ไม่ได้บอกเธอก่อนนะ พอแบบสวัสดีอันนาจัง ว้ายไอเบียวคุงเข้ามาได้ไงน่ะ อ๋อพอดีเราผ่านบ้านเธอน่ะเลยขอเข้ามาเลย เราไม่คิดจะบอกกันก่อนเลยเหรอ ใช่สิเพราะพวกเราเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันไงล่ะเราเลยรู้ใจยิ่งกว่าใคร ไกลเหี้ยอะไร ยิ่งกว่าใครนะอันนะจังเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าบ้านกันได้เหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่แล้ว มึงบ่นเหี้ยอะไรควายไอสัตว์มึงเข้าบ้านกูอย่างนี้มึงไม่เรียกว่าบุกรุกเหรอไอ้เหี้ยมึงไปหาสาวคนอื่นไป ไม่นะอันนะจังอย่าพูดอะไรอย่างนี้สิอย่างน้อยเธอเห็นเราเป็นเพื่อนไหม ไม่ค่ะเชิญออกจากบ้านไปเลยนะ กูต้องหาอีโมจิร้องไห้อีกใช่ไหม อันนึงนะ ร้องไห้ นี่กูได้แล้วมาหนึ่ง ฮือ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 อันนาจังใจร้ายที่สุดเลยเราไปก็ได้ ทำไมกันทำไมอันนาจังต้องพูดจาโหดร้ายแบบนี้กับเราด้วย ทำไมเราถึงกลายเป็นโรคจิตทั้งที่เราเข้าบ้านเพื่อนโดยไม่ขออนุญาต โลกนี้มันโหดร้ายเกินไปแล้วไม่นะ ฉันกำลังรู้สึกว่ามีอะไรรุ่มร้อนภายในกายของฉัน ขนเริ่มฟูออกมาจากตัวฉันขึ้นเรื่อยๆ ไม่นะนั่นอะไรอีก นั่นคือดวงจันทร์สีเงินงั้นเหรอ ไม่นะ ในที่สุดฉันก็กลายเป็นหมาป่าเดียวดายแล้ว ฉันไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้ว ฉันจะฆ่าทุกคนซะ หลังจากนั้นฉันก็จะฆ่าตัวตาย เพราะฉันคือจ่าฝูง ไม่เป็นมนุษย์ ไม่เป็นแกะ เพราะฉันคือหมาป่าเดียวดาย alpha wolf อาวูอาวู ว้า หาเหยื่อดีกว่า ฉันจะฆ่าคนให้หมดเลย ฉันเบื่อแล้วที่จะอยู่บนโลกใบนี้ ว้า เฮ้ย อย่าบอกนะว่าคุณคือ มิสเตอร์สัตว์ป่า โอ้ พระสงฆ์ คุณจะมาทำอะไรฉันน่ะ
Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис. Посмотри вниз, там мистер Бист каратист, мистер Бист юрист, мистер
โอ้ my god ขอบคุณมาก มิสเตอร์สัตว์ป่า ถ้าคุณไม่ได้ช่วยผมไว้ ผมคงตายแน่ๆเลย ผมที่ชื่อคงตายแน่ๆเลย บ่นควยอะไร เตะ ฉันจะกลับกลายเป็นมนุษย์และใช้ชีวิตให้ดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้น ฉันอยากมีชีวิตอยู่ต่อ ฉันอยากจะกลายเป็นมนุษย์ปกติแล้ว ฉันไม่อยากกลายเป็นหมาป่าอีกต่อไป ถึงฉันจะกลับกลายเป็น loser ที่ไม่สามารถทำอะไรเป็นก็ตาม แต่ก็ดีกว่าการสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น คือล่าง ชืบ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  ชืบชืบ ชืบ ไอ้เหี้ย มึงขยายตัวก่อนไอ้ควายเอ้ย ชืบ โอ้ พระสงฆ์ พระสงฆ์ เหี้ยโคตรเหลียวอะ หนังสั้นแม่งโคตรสุดยอดเลย กูไม่เคยรู้สึกสนุกกับการทำเหี้ยอะไรขนาดนี้มาก่อน หลังจากกูทำงานในเหี้ย โอ้ อัศจรรย์มากเลย ในที่สุดเขากลับกลายเป็นมนุษย์แล้วนะครับ ไอเบียวกลับกลายเป็นมนุษย์แล้ว เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มาก แล้วเขาก็กลับไปใช้ชีวิตปกตินะครับ โอ้ ไอ้ซาด ทำไมกูต้องเลื่อนคนเฮ้ย ไอ้เหี้ย เอาใหม่ โอ้ สายแล้ว สายแล้ว ในที่สุดฉันก็ move on จากอันนาจังและคนอื่นได้แล้ว ฉันรู้สึกมีความสุขมากเลย ตั้งใจรอที่จะไปโรงเรียนไม่ไหวแล้ว โอ้ ที่รัก เราจะสายแล้วเหมือนกัน ไปกันเถอะ เข้าไปในโรงเรียนกัน เฮ้ย วันหนึ่ง กูต้องกดอะไรวะ เออ ไม่ดี เออ นี่ไงเขามึงไม่ต้องเข้าไอ้เบียวมึงเข้าโรงเรียนไปทำไม มึงออกมาได้ไหมเนี่ยแบบไอ้เหี้ยเอ้ยมานึง กูช่างแม่งอะอันนี้เข้าไปโรงเรียนนะอันนี้เข้าไปโรงเรียนนะตูม ตูมหายไปเลยว้าวซ่ามาก ฮะ อย่าบอกนะเมื่อกี้อันนาจังกับแฟนหนุ่มของเขาเป็นไปไม่ได้ แม่งเอ้ยทำไมกูยังมีชีวิตอยู่วะ เออ เฮ้อสุดท้ายแล้วฉันก็แค่เศษสวะสินะ ลาก่อนโลกใบนี้ เออ จบเรื่อง ข้อคิดที่ได้ก็ไม่มีเหี้ยหรอกนอกจากงานแม่งเหี้ยมากจนทำให้สภาพละครสั้นกูไม่ออกเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ความผิดคนสร้างความผิดไอ้ ถ้ามึงไม่พอใจอันนี้โทษ แม่งทำให้กูไม่มีเวลาและทำให้กูเครียดขนาดนี้ไอสัตว์แค่นี้บ๊ายบาย